สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนสายๆแล้วครับเก้าโมงแล้ว ยังห่มผ้าอยู่ ยังกะ <laughs> ยังกะอยู่ <laughs> ดาว ดาวพุธเลย ฝั่งนั้นร้อนครับผม ข้างหน้าร้อนข้างหลังหนาวครับ นั่งอยู่หลังบ้านครับ กินข้าวเรียบร้อยแล้วออกไปกินข้าว ก็รออาบน้ำสักแป๊บหนึ่งไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ ครับผมเก่าๆอย่างนี้ ตั้งแต่ปีสี่ห้าครับผมอืม เมื่อวัน ก็ยังไม่ปล่อยน้ำเข้าบ่อ ผ้าห่มทออครับผม เหลือ ที่ติดมากับทออเหลืออยู่สองสามอย่างเองครับ <coughs> ยี่สิบกว่าปีอะ ก็ยังใช้ได้อยู่ครับผ้าห่มไปเรื่อยๆแหละห่มพื้นอื่นด้วยดู ตะกงตะเข็บหายหมดแล้วตาสัญญาหายหมดแล้ว เขาเรียกอะไรผ้าห่มขี้งาดูยุยไม่ยุย ตั้งแต่สี่ห้าเนาะกี่ปีแล้วหกแปด ยี่สิบสามอ่ะ ก็เยอะอยู่ตามอายุครับผม ก็มาทักทายสวัสดีกันตอน สายๆกันนิดนึงครับผมวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะ ไปไหนอาจจะมุดเต็นนอนอุ้ยเดี๋ยวข้างหลังนี่เย็นครับผม นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ห่มผ้าห่มเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยแต่อยู่หน้าบ้านแดดส่องโอเคแล้ว แดดส่องก็โอเคแล้วอยู่หน้าบ้าน แต่นี่มันจะหนาวช่วงเช้าๆครับผมกลางคืนก็ไม่หนาวเท่าไหร่ในเต็นท์ก็คือปิดซิปรูดซิปเต็นท์ปิดหมดก็คือลมมันก็ไม่โกกแต่อากาศกำลังดีครับแต่ ก็ซ้อนสามครับผมสามผืน ก็นอนแต่ตอนเช้าถ้าลุกขึ้นมานี่มานั่งนี่ตั้งแต่ ประมาณหกโมง ก็นั่งห่มผ้าอย่างนี้ครับนั่งเล่นนั่งดูคลิปนั่งดูโทรศัพท์ ว่าจะออกไปข้างนอกอยู่ น่าจะออกไปซื้อน้ำกับน้ำหมด น้ำแพ็คเนาะน้ำขวด อาจจะไปกรอกน้ำด้วยหรือยังไงก็ดูอีกทีนึงครับเดี๋ยวรออาบน้ำนิดนึงลูกสาวกำลังล้างช่วยล้างชามอยู่ มันยังไม่เสร็จครับเพิ่ง ข้างนอกที่ทำเนี่ยไม่เสร็จครับถ้าทำเสร็จก็จะไม่มาล้างข้างนอกแล้วในห้องน้ำคือบางทีคนจะเข้าห้องน้ำก็ติดล้างด้วยล้างชามอยู่ มานี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ทำอะไรวันนี้และเย็นนี้ ครับผมก็เมื่อกี้ เดินไป ทำไม รับปีใหม่ครับผม เอ้ยกลับมาแล้วก็มานั่งที่เดิมนี่แหละครับผมไม่ได้ไปไหนหรอกขี้เกียจลงข้างล่างแล้วขึ้นบ้านบ้านแล้วก็ บ้าน นั่งดูนกมาหางกำลังหากินอยู่ หาหอย เริ่มจันหอย มันก็เก่งนะมัน จิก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 ไปนิดเดียวปุ๊บออกยันไส้ยันพุงหมดเลยอะหอยนี่โล่งทั้งตัวเลย นะ ไม่มีมือยังกินได้เลยแต่คนไม่มีมือยังไม่กินไม่ได้ เออเว้ย เก่งเว้ยตัวเล็กๆตัวน้อยมันก็จัดการให้หมดเลย มาแถบนี้ก็เป็ดครับ ไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ใต้ถุนบ้าน ร้อยหนึ่งครับผมค่าตัดผม อันพี่อูพี่อูเลิกกิจการไปเลย เลิกตัดแล้วน่าจะเลี้ยงหลาน ก็เลยเลิกตัดครับและอีกอย่างสุขภาพแกไม่ค่อยจะดีด้วยผ่า นิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็ไม่สบาย ก็ได้ร้านนี้ก็โอเคครับผมสั่งได้ตามใจชอบอยู่ แต่สองคนครับผัวเมียครับผู้หญิงผู้ชาย บางทีก็ได้คิว ผู้ชายมั่งบางทีก็ได้คิวผู้หญิงมั่งแต่ผู้หญิงจะตัดวันนี้ได้ตัดคิวผู้หญิงนี่โอเคเลยครับเนียนเลยนะพูดมากบอกว่าพี่ผมขอสั้นหน่อยนิดนึง ก็ได้เลย แต่ผู้ชายเนี่ยทรงที่แล้วมัน ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ คือข้างขาวแต่ข้างบนก็จะปล่อยเรือเยอะตอนนี้กำลัง balance กันพอดีสวยเลย เอ้านะมาดูปากทาง สารคดีสัตว์ นายรู้ตัวไงว่าถ่ายอยู่ ขยายหก เจ็ดจุดหกครับ ระยะห่างประมาณสัก สิบเมตร ก็ได้อยู่ฝั่งโน้นเล่นน้ำนะเป็ด เดี๋ยวก็ห่านมาเล่นน้ำปุ๊บ มุดน้ำลุ่ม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 เลยช่วงบ่ายตอนนี้เที่ยงครับผม โชว์ตูดซะแล้ว <laughs> เป็ดเล่นน้ำ แรงนก แรงนก นกอ่าขมิ้นเรื่องอ่อน ต่างห่างไปแล้วครับบินปุ๊บไปแล้ว อย่างโน้นก็ยางขาวมาแล้ว ไปแล้ว กลุ่มนี้มีตัวผู้ตัวเดียวครับผมตัวเมียห้าตัวโน่นตัวผู้ตัวดำ สบายเลยฮาเลมมันเลยโน่น นั่งดูก็เพลินไปครับผมเพลินไปครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ สองสามวันก็วิ่งเข้าไปแล้วครับกรุงเทพไอ้ควงตัวเดียวก็พอ วิ่งไปทำงานซะหน่อย อืมเออ ครับก็ <coughs> ตักปลามาตอนเย็นเลยเนาะ มะขามอ่อน กับพริกกะปิ กะปิปลาร้า วันนี้ ทำกับข้าวบนบ้านครับผมน่าจะ ปลาส้มยังเหลืออยู่นี่สามสี่ชิ้นครับผมก็ว่าจะย่างครับใบตองห่อฟอยล์ แล้วก็ย่างแล้วก็มีต้มคากิหมูยังเหลืออยู่ อีกอย่างหนึ่งยังไม่รู้เลยครับ ว่าจะทำอะไรกิน เพิ่งจะไป เอางานของลูกไปส่งที่โรงเรียนมาครับผมไปตั้งแต่สี่โมง นี่ก็ห้าโมงครึ่งละชั่วโมงกว่าๆตู้ครับงาน งานกลุ่มครับ ไปแบกตู้แบกอะไรไปส่งครูไม่อัด ชั้นไม่ใช่ตู้ชั้นวางของ ไปประมาณนี้เนาะ วันนี้ นะ ทรงผม ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะกินมะขามค่ะลืมไม่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงค่ะมันมวนท้องมวนท้องไงไม่รู้ กินมะละกอไปนอนครับนอนทั้งวัน ตัดผมมาก็นอน บ่ายสองครึ่งแล้วเพิ่งจะนึกว่าลืมกินข้าวเที่ยงก็เลยเออ ไม่ได้กินก็มันจะเย็นแล้วก็เลยไม่กิน กินมวนท้องครับคนเคยกินข้าวเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับขึ้นไปทำกับข้าว เพิ่งกลับมาจึงกินมะขามก่อน แกเลี่ยนนิดนึง ครับผมตอนนี้ก็ มืดแล้วครับ แต่ในกล้องก็น่าจะ ยังหว่างอยู่ ตะวันตกดินแล้ว ครับครับเมื่อกี้ขึ้นไป ย่างปลาส้มเนาะ ห่อใบตองครับห่อใบตองแล้วก็ห่อฟอยล์ ก็ย่างในแก๊สครับผมเรียบร้อยแล้วสุกแล้วเลยเดินลงมาข้างล่างได้ ก็รอ ลูกสาวครับไม่รู้ว่าจะกินข้าวด้วยหรือเปล่าออกไปข้างนอกกันทั้งสองเลย กลับมาปุ๊บก็ออกไปปั๊บเลยมีแม่บ้านนะครับแต่เขากินเพิ่งจะกินตอนบ่ายสองครึ่งนะแต่ผมไม่ได้กินนะ รู้สึก แสบท้องยังมวนท้องมวนไส้อยู่ ไป เอางานไปส่งให้ลูกก็ไม่ได้นี่ครับไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเกรงใจเพื่อนลูก เกรงใจเพื่อนลูกสาว ไปด้วยกันหลายคนครับ ดูไอ้ตังไอ้ตังมันเห่า ก็ไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้นะดูบางทีก็มุมมืดบางทีก็มุมสว่างก็ใส่ small talk ครับพูดผ่านไมค์ small talk ก็ ว่างครับว่าจะไปทำงานก็เออตอนแรกว่าจะโทร ไปถามว่าร้านเปิดหรือยังน่าจะเปิดแล้วล่ะคงหยุดไม่นานหรอก วิ่งไปก็น่าจะทำแป๊บเดียวครับผมวิ่งไปเอาเบเกอร์ main breaker แล้วก็ main ตู้คอน sumer กันดูด แล้วก็ วิ่งไปเปลี่ยนไขควงตัวเดียวจบ ภารกิจไม่ต้อง ไม่ต้องเช็คอะไรมาก เพราะมันทำไปแล้วเนาะ แต่คือเราอาศัยว่าไม่ใช่อาศัยอะไรคือเราต้องวิ่งไกลนิดนึงน่าจะร้อย ขาไป ขาไปขากลับก็น่าจะรวมๆขาละร้อยกว่าครับเกือบร้อยยี่สิบกิโลแหละ หรืออาจจะเกินด้วยเราอาจจะไกลนิดนึง เดี๋ยวถามทำให้เขาไหมก็โอเคอยู่ครับเดี๋ยวทำให้เขา ไม่แน่หรอกพรุ่งนี้เช้าดูก่อนครับถ้าอากาศไม่เย็นเขาบอกว่ามันจะเย็นมัน อีก สองสาม วันอุณหภูมิจะลดลงกว่านี้อีกเยอะครับ วันนี้ยังยี่สิบกว่าแต่ตอนเช้านะเย็นมากหนาวมาก นอนเต็นท์ก็ดีอย่าง <laughs> สบายๆครับตื่นสายมาเช้าก็หกเจ็ดโมงครึ่งตื่นแล้วล่ะแต่ตื่นมาตีสามครับห้องน้ำแล้วก็กลับเข้าไปนอนดูคลิปดูวิดีโอดูอะไรต่อเรื่อยเปื่อยครับ ไม่รู้ออกมา แต่เช้านี้ยิ่งจะตื่นสายอีกวันเสาร์เนาะ วิ่งไปก็น่าจะไปสายๆครับผมดูดูก่อนว่าน่าจะโอเคไหม เพราะว่า ถ้าคุณแม่อยู่บ้านคนเดียว แกก็สนิทครับผมเคยเจอกันมาสิบกว่าปีแล้วล่ะเคยทำงานแกแต่แกก็แก่แล้วเนาะเจ็ดสิบกว่าแล้ว ไม่รู้ว่าแกจะเปิดให้หรือเปล่าแต่โทรแจ้งก่อนนิดนึงครับ ก่อนไปเนาะเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้พี่นี้โหแสงสวยจังมุมนี้ ได้ขอตัวลาแล้วครับผมไม่มีสาระอะไรเนาะก็ทำข้าวเสร็จครับอาจจะถ่ายลงในช็อต ถ่ายลงในช็อตให้ดูครับผมกินข้าวถ้าไม่ลืมนะ บนบ้านไม่ได้ครับผมโอ้โหเสียงเพลงยายนอนอยู่นี่เปิดเพลง อะไรก็ไม่รู้ เอาให้เต็มที่เลย ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปพี่ต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ ปอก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 นกกระสานกกระยางแดง นกกระสาแดง วันนี้น้ำไม่ไหลครับผมไม่ได้รดน้ำต้นมงต้นไม้เลยน้ำอาบจะมีหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่น้ำอาบนี่ไม่ต้องห่วงไม่มีไม่เป็นไรครับ ไม่อาบก็ได้ <laughs> เพิ่งจะอาบไปตอนเที่ยงนี่ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ